สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ในใจมานาน เกี่ยวกับเพื่อนผู้หญิง เพื่อนที่เราเรียกว่าเพื่อนแท้ได้เต็มปากเต็มคำ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆ ท่านคงจะเคยมีประสบการณ์คล้ายๆ กันนะคะ ช่วงชีวิตที่เราเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ทั้งสุข ทั้งเศร้า ทั้งผิดหวังสมหวัง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจค่ะ และสำหรับดิฉันกำลังใจที่เข้าใจที่สุดมักจะมาจากเพื่อนผู้หญิงนี่แหละค่ะ เรื่องของดิฉันเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นดิฉันยังทำงานประจำอยู่ค่ะ ชีวิตก็ราบเรียบดี แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่สิ่งที่ดิฉันอยากจะทำไปตลอดชีวิต ดิฉันมีความฝันอยากจะเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ เป็นของตัวเอง แต่ด้วยภาระต่างๆที่มีทำให้ดิฉันไม่กล้าที่จะตัดสินใจสักที วันหนึ่ง ดิฉันได้คุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เธอก็สังเกตเห็นว่าดิฉันดูไม่ค่อยมีความสุข เธอถามดิฉันด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้ฟังได้นะ ดิฉันก็เลยเล่าความในใจให้เธอฟังทั้งหมด เล่าถึงความฝันที่อยากจะทำร้านเบเกอรี่ เล่าถึงความกลัวที่จะต้องออกจากงานประจำ เล่าถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง เธอฟังดิฉันอย่างตั้งใจ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีคำแนะนำที่ฉาบฉวย มีแต่ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ หลังจากที่ดิฉันเล่าจบ เธอก็จับมือดิฉันแล้วบอกว่า แกทำได้แน่นอน ฉันเชื่อมั่นในตัวแกนะ คำพูดง่ายๆแค่นั้น กลับทำให้ดิฉันรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอย่างมาก หลังจากวันนั้น เธอก็คอยเป็นกำลังใจให้ดิฉันมาตลอด คอยให้คำปรึกษาเรื่องต่างๆ คอยช่วยคิดหาไอเดีย คอยให้กำลังใจเมื่อดิฉันท้อแท้หรือผิดพลาด เธอไม่เคยปล่อยให้ดิฉันต้องเผชิญกับปัญหาเพียงลำพัง สุดท้าย ดิฉันก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำและเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ เป็นของตัวเองจนได้ แม้ในช่วงแรกๆ จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยกำลังใจจากเพื่อนคนนี้ทำให้ดิฉันสามารถผ่านพ้นมันมาได้ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่า เพื่อนผู้หญิงที่เข้าใจเราจริงๆ นั้นมีค่ามากนะคะ พวกเธอไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นเหมือนครอบครัว เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาของชีวิต ฉะนั้นอย่าลืมดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนผู้หญิงของเรานะคะ เพราะพวกเธอคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดของเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ และขอให้มีมิตรภาพที่สวยงามตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ